ฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชมฮาวายจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูงานศิลปะด้วยกันค่ะ งานศิลปะในวันนี้นะคะ เป็นงานศิลปะอีกแขนงหนึ่ง ซึ่ง ฮาวายเนี่ยไม่เคยเห็นเลยนะคะ แต่ว่าฮาวายจะพาเพื่อนๆไปเปิดโลกด้วยกันว่า ศิลปะในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าไม่มีพรสวรรค์เลยในการวาดรูป ไม่มีความรู้สึกว่าเราอยากจะวาดเลยถามใจตัวเองก่อนว่าเพื่อนๆเคยลองจับพู่กันดูบ้างหรือยัง จับดินสอจับปากกาจับกระดาษขึ้นมาวาดอะไรบ้างหรือยังคะเพื่อนๆมีความเครียดนะคะการวาดรูปเนี่ยมันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยถ้าเผื่อว่าหลายๆคนนะคะยังไม่มีโอกาสได้ทำการวาดรูปเนี่ยวาดอะไรก็ได้ท่านผู้ชมค่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปเป็นภาพเป็นอะไรหรอกนะคะใช้พู่กันใช้สีนะคะแล้วเวลาเราวาดอะไรแต่งเติมลงไปเนี่ยนะคะ เราจะมีความรู้สึกเองว่าเราผ่อนคลายกันท่านผู้ชมใครจะไปรู้คะว่าวันหนึ่งอ๋อเราเคยวาดรูปได้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ และในวันนี้นะคะฮาวายก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปงานนะคะซึ่งเป็นงานของคนรู้จักเป็นลูกชายของเพื่อนค่ะวันนี้ตั้งใจจะไปก่อนเวลานะคะเพื่อจะเก็บภาพท่านผู้ชมคะเก็บภาพแล้วก็เก็บวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะคะ สังเกตดูดีๆนะว่าเอ๊ะภาพอะไรนะคะต้องใช้ การพิจารณานิดนึงท่านผู้ชมคะ ก็เป็นแผ่นไม้ที่หุ้มด้วยกับผ้าใบนะคะเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็แต่งเติม background ด้วยสีสันต่างๆนะคะอันนี้เป็นลายเส้นท่านผู้ชมศิลปะที่น่าสนใจมากนะคะคือเราทำ background สีอะไรก็ได้ท่านผู้ชมค่ะ
สิ่งที่ฮาวายเห็นตรงนี้นะท่านผู้ชม ไอ้ฮาวายคิดว่าเขาวาดจากหินทำให้เหมือนกับหินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นหินนะมันเป็นไอตัวแผ่น canvas น่ะที่วาดภาพที่ฮาวายวาดนะคะแล้วก็พื้นหลังเนี่ยไม่ได้ทำเป็นสี ลงมานะ แล้วก็สิ่งที่ น่า interesting ก็คือว่าไอจุด ไอตรงที่เขาเป็นรอยเนี่ย เป็นเหมือนเขียนเหมือนใช้ปากกาเขียนนะผู้ชมคะมันเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งเลยนะ ที่มีการลงสีที่ตัวนี้ลงมาแล้วอ่ะเป็นการลงสีมาเสร็จแล้วก็ใช้ดินสอสีแล้วกันเนาะแล้วก็ มาแต่ง มาเขียนอะไรเงี้ยซึ่ง มันละเอียดมากนะท่านผู้ชมมันใช้จินตนาการอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เป็นศิลปะแบบว่าลงพื้นแคนวาสนะคะลงแผ่นที่ฮาวาย วาดประจำอะลงแผ่นแล้วก็จะเป็นการ เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งเลย ซึ่งครั้งแรกที่เห็นนะ ครั้งนี้คือโห ประทับใจอ่ะ มันเป็นรายละเอียดมาก ดูใกล้ๆเรายังไม่จะไม่รู้หรอกว่ารูปอะไรใช่ไหม แต่พอเวลาเราดูไป ต้องมานั่งดูนะท่านผู้ชมแล้วเราจะเห็นว่าคืออะไรนะคะ รูปเนี้ยจะเป็นรูปหน้าคน นะคะ ที่ฮาวายเห็นเนี่ยนะจะเป็นรูปหน้าคนแล้วก็ มันเป็นศิลปะที่แบบ ฮาวายนะแปลก แปลกแล้วก็สวยด้วย
งานนี้แน่นอนนะคะฮาวายก็มากับสามีค่ะ คุณสามีก็ ไม่ ค่อยอินกับการที่เป็นศิลปะทุกอย่างท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็เขาจะชอบอะไรที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เราก็ไม่ว่านะเขาชอบเรื่องรถนะคะ ไปดูรถโบราณก็จะชอบรถโบราณมาก แต่ถ้าเป็นศิลปะเป็นสัตว์เป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้เขาจะเข้าไม่ถึงท่านผู้ชมค่ะฮาวายก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ว่าฮาวายเนี่ย enjoy มากๆเลยนะคะฮาวายเป็นคนที่ชอบศิลปะทุกแขนงค่ะ แล้วก็ชอบพิจารณานะคะ แล้วก็ดูนะ แต่ฮาวายรู้อยู่แล้วนะคะว่าสามีเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นานหรอกนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราเหมือนไปแบบมารยาทไปโชว์ตัวว่ามาแล้วมาให้กำลังใจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องที่วาดรูปเนี่ย เขาก็เห็นมาตั้งแต่เกิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะอายุประมาณนะคะ 25-26 ปีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จบมหาวิทยาลัยนะในสายศิลป์อยู่ในเบื้องหลังของการทำหนังการทำซีรีส์แล้วก็ว่ากันไป แต่ว่าเขาค้นหาตัวเองเจอค่ะ ในการวาดรูปแบบนี้นะคะ แล้วที่ฮาวายสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือนะคะ มีคนมาติดต่อซื้อรูปอยู่เรื่อยๆนะคะ มหาเศรษฐีหลายท่านนะคะ ขับรถสปอร์ตนะคะ ขับรถซุปเปอร์คาร์มาจอดนะท่านผู้ชมคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาได้เห็นรูปในบางรูปไปแล้วนะคะ เขาอยากจะจองเอาไว้ แล้วก็ขอคุยกับเจ้าของภาพเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะมีการคุยเรื่องราคาอะไรกัน เพราะว่าคุณแม่เขาก็ได้มาบอกว่าลูกชายเนี่ยนะคะมีพรสวรรค์ทางนี้มากๆเลย แล้วก็สิ่งที่ทำเงินมากกว่าสิ่งใดคือการทำศิลปะของเขาแบบนี้ แล้วเขาก็เลิกอยู่เบื้องหลังในรายการต่างๆที่เขาทำมานะคะ เขาเป็นตากล้องนะที่มีความรู้ความสามารถตามที่เขาเรียนมา แต่ว่าตอนนี้ก็หาตัวเองเจอนะคะ หนุ่มคนนี้นะคะ เป็นลูกครึ่งเอเชียนกับคนผิวสีนะคะ แล้วก็ผิวคล้ายๆกับฮาวายท่านผู้ชมค่ะ ไม่ได้ขาวไปเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นคนผิวสีด้วยนะ แล้วก็เกิดที่นี่นะคะในคุณแม่เขาผมสีขาวๆนะคะ แล้วก็ฮาวายไม่ทราบว่าคุณแม่เขาเป็นชาติไหนแน่ๆของเอเชียนะคะแต่คุณแม่เขาเกิดที่นี่ แล้วก็จิตใจเขาดีมาก รับเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็กที่ไม่มีบ้านจะอยู่นะคะ แล้วทุกๆคนที่เขาเลี้ยงเนี่ยมีคุณภาพมากๆเลย แล้วก็มีแขกคนนึงค่ะ ดูสิฮาวายเรียกเขาหมีขาวนะ ไปแอบถ่ายเขาเฉยท่านผู้ชมคะ นิ่งน่ารักเชียวนะคะ รอเจ้าของเซ็นชื่อท่านผู้ชม แล้วอันนี้ฮาวายไม่ทราบว่าเป็นรถใครนะคะ อาจจะเป็นรถของจิตรกรท่านนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ฮาวายก็มองอยู่นาน เอ๊ะ รูปอะไรนะคะ เป็นรูปคนฉีดน้ำท่านผู้ชมขา ซึ่งเป็นศิลปะที่จะต้องนั่งมองนิดนึงนะคะฮาวายก็ไม่เคยเห็นศิลปะลายเส้นแบบนี้ ที่เขียนลายเส้นต่อๆกันท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็เป็นลายเส้นที่มันบอกไม่ได้ว่าจะไปซ้ายจะไปขวาเนาะ เขาทำได้ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีกด้านหนึ่งของรถนะ พอมองๆไปเหมือนตัวเขาตอนเด็กๆกับแม่เขาอะ ฮาวายคิดว่าแม่เขากับตัวเขาเนี่ยผูกพันกันมากๆเลยท่านผู้ชม แล้วแม่เขาก็จิตใจดีด้วยนะ แล้วลูกชายเนี่ยเป็นคนที่นอบน้อมนะ แต่ว่าเป็นสำเนียงคนผิวสีนะคะ ถ้าใครอยู่ในอเมริกาก็จะทราบนะว่าคนผิวสีสำเนียงเป็นยังไงนะคะ ถึงเวลาใกล้กลับบ้านท่านผู้ชมค่ะ นี่เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่มีความหมายมากเลยนะคะ กับคนที่มาเยือนที่ลอสแอนเจลิสแห่งนี้เป็นเส้นสายฮอลลีวูดท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ฮาวายก็พามาชมเล็กๆนะคะ ศิลปะแบบไม่เคยเห็นนะคะ มาเปิดโลกครั้งแรกไปด้วยกันค่ะ วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี ขอบคุณที่รักและเป็นห่วงกันตลอด ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ